มาวันนี้มาอยู่กับเกม อ่า strinova ชื่อนี้หรือเปล่าก็บ่ฮู้ โอเคจะมาเล่นให้ดู เชี่ย ลืมไปว่าปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรแล้วอ่ะ ไม่ได้เล่นนาน ถึงแม้จะไม่ได้นานขนาดนั้นก็เหอะ
It's finally my turn.
ว่าไงดีว่า
I'll always be here if you need me.
เล่นได้อยู่แหละมั้ง
Let's get started.
โอเค อันนี้โหมดสามวีสาม เรามีคนเลือกตอนนี้ไปแล้ว เอ อ๋อลืมไปนี่สุ่มโหมดนี่หว่า
Warm-up phase.
เอ้ยมันอัปเดตอะไรของงูมาหู กดชีอ๋อ สอง สุ่มมือ กดคอนโทรลป่ะ โอเค
The warm-up phase is about to end.
Very graceful.
ประมาณนี้ แล้วกดคอนโทรทำซ้ำทำไมเนี่ย กด Q คืออะไร
Three, two,
เอ
one. Battle start. First blood.
Cheer up, everyone.
โอ้
Yeah. Please accept my help.
วืด วืดวืดวืด
Processing complete.
โอ้ แล้วเนี่ย
Processing complete. Cheer up, everyone.
โอ้
My research is not this. I've been hit.
ตาย
Please accept my help.
โอ้ โอ้วืด
Processing complete.
โอเคอย่างดีมันตาย เก็บของได้ ขวางไปก่อนแล้วกันระเบิดอยู่ไหนผม โอเคเจอแล้ว
Processing complete.
โอเค
Yeah. Please accept my help.
ตอนนั้น ยิงโดน
Team shield enhancement activated.
เคยยิงโดนแล้ว โอ้โดนสองทางเลย โอเค
Complete.
บ่ตายอ่ะ โอ้ สองทาง แล้วก็
Accept my help.
เออวันนี้ เอ๊ะ แล้วชิปทำอะไรได้ กดชิปซูมแบบนี้เออ โอ้โอ้ โอ้ โดนลุมยิงตายเลย ตอนตา
Fairy Grace, please accept my help.
ตาเดียวกันแล้วกัน มาตาย ตายแล้วหนึ่ง
I'm not going to make
ทางไหนวะ เติมกระสุน
Processing complete.
โอ้ อี แต่เราอยู่นี่เรื่อยๆกัน โอ้ปืนดีดยิงหมด <laughs> วืด โอเคตาย กด คิว ออกกดไม่ได้ โอ้อีกทางนี่วะ โอ้สองตัวขนาดนี้บ่ไหวนะ เออลืมปาระเบิดลืมปาระเบิดเดินอีกทางหนึ่ง
Start healing.
อืมก็สีปาไป
Flashbang.
ก็ลืมเติมกระสุนโอเคเติมแล้วกดหมวกไปหมดเลยโอ้โอ้ เกือบตาย
The leading team has reached twenty points.
บัดตายโอ้เลื่อนเลยแค่นี้
Accept my help. Kill streak.
สองแล้วยิงยิงยิง
Complete.
โอเคตรงไหนต่อก็บอกหูโยนระเบิดเออตายละอยู่บนเลยตายซะ
Please accept my help.
The showdown has begun. Beware the reverse string storm.
กว่าจะเติมกระสุนเสร็จ
Complete.
Team Super String Enhancement activated.
ยิงไม่ได้ <laughs> ยิงยากเลยยิงซุ่มจากข้างบน
Please accept my help.
ยิงโอ้เติมกระสุนนี่ว่าไอ้ก็มาตายคนตายจางลืมสอนมาจะได้โอ้โหสอนสอนมา
Light screen activated.
ก็ติมาเล่นมันสอนมาแล้วแต่ลืมมาดีปีนมาจาง
Please accept my help. Very grateful.
ต้องไปทางไหนต่อดีเอาไม่ว่าลืมเติมกระสุนเมื่อกี้ปงปงปงมาตายได้ด้วยกดเอื้อเขาอยู่ข้างบนเนาะ
My help.
โอเคตายโอ้เป็นลานแตะ
The leading team has reached thirty points.
นี่แหละระยะประชิด เลย
Granted.
ก็ ก็เกือบหาย มันอยู่ทางหลังกันเนาะ นั่นไง ลืมดูแมป
Is around the corner.
มีให้ดูแมปแต่ <laughs> เอามาดู โอ้มาอีกแล้วแน่ๆ โอ้ตาย โอ้
I've been hit. I'll always be here if you need me.
It's finally my.
เป็นตัว
Even if I die today, I'll do so.
เอาหรือว่ามันต้องเป็นตัวอีกทีหลัง
Processing complete.
มันอยู่ทางนู่น ไม่รู้ว่า อ๋อนี่วง มาถึงเนี่ย
Processing complete.
โอเคตาย
Good streak.
โอ้โอ้โอ้เกือบตาย <laughs> ตายเลย
Team weapons enhancement activated.
เปิดตายละ นี่เป็นปืนจะได้
Power armor.
โอ้โห
Attack from above.
โอ้ ยิงมาโดน ยิงมาโดน
Power armor. I will remember this.
เอ้ย ตายอีกรอบ
It's finally my turn.
It's my...
คุณเลือกสองมาเอาละ
I'll always
It's my turn. No problem.
ตัวนี้เลย
I shall unveil the hypocrisy.
ก็ตัวเดิมนี่หว่าห
Five more kills to win.
รือว่า อ๋อ ตายตายอีกรอบก่อน ตายอีกรอบ ลืมเติมกระสุน
Cheer up, everyone.
โอ้โหขี้โกง
Oh no, I'm not going to make
เหลือแฮมห้านาทีโอ้โหนี่จบนานจัดเลย โอ้โห
Power armor.
One more kill to win.
สองตัวขนาดนี้ตายด้วย โอ้จบเกมละ
Victory!
We are the scissors. Remember us.
บ่ฮู้ว่าใครได้ เอ็ม วี พี
This was a real team effort.
อะไรคือตีซูมมอนเตอร์ ตีซูมอยู่ไหนอะหาบ่เจอ
When no shows are scheduled.
บ่แม่นอันนี้ นี่เปล่า บ่แม่น นี่ปะ มีกี่อันนี่ <laughs> มีตัวเดียว ตังบ่มีสุ่มบ่ได้
It's been a while, Navigator. How about a spar while we have a break?
ใช่มีตัวเดียว ผมบ่ได้เล่นบ่อยเลยเดี๋ยวนี้